มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ก้อยตอบชัดโอกาสคืนดีนิกกี้ไหม ชี้เวลาเยียวยาทุกอย่างเผยสถานะหัวใจตอนนี้ หลังมีภาพคู่ระหว่างคนเคยรักอย่างก้อยอรัชพรแล้วก็นิกกี้ณฉัตรในงานแต่งงานของเมาส์ณชาน้องชายของนิกกี้นะคะทำเอาแฟนๆลุ้นอยากให้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกันค่ะ โดยได้เผยว่าถ้าตอบว่า return ไหมต้องขอตอบว่าถ้าวันนี้ไม่มีอยู่แล้วแต่เราก็จะไม่พูดว่าไม่ละค่ะ คือเราเองไม่รู้อนาคตอยู่แล้ว แต่วันนี้ปัจจุบันนี้ที่เป็นอยู่มันก็ถูกต้องสบายใจ มันสบาย แต่ละคนมีเรื่องราวของตัวเอง ส่วนสถานะหัวใจตอนนี้ยังว่าง ไม่ห่วงความโสด มีคนเข้ามาทำความรู้จักแล้วก็ผ่านไป รู้สึกว่าไม่รีบ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าพร้อมมากๆที่จะต้องมี ก้อยตอบชัดโอกาส return นิกกี้ไหม บอกว่าเวลาเยียวยาทุกอย่าง และเผยสถานะหัวใจตอนนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ